ทุกคนเออ เช้านี้เราซัดตาไปเห็นกล้วยเตือน ไม่รอไร ใช้ให้คุณสามีลงไปตัดเลย เดี๋ยววันนี้เราอีตำเมนูน้ำชุบเอามาเหนาะกับน้ำชุบนะว่าหรอยนัด แล้วกล้วยเตือนนี้เราไปเอามาจากในป่าข้างทางตอนมันต้นเล็กๆ นู ตอนที่เขากำลังฮิตพวกบอนพวกไม้ด่างกันนั้น ถึงต้นเล็กๆ มันด่างมันสวยเลยเตอ <laughs> เอามาปลูกแบบว่ากล้วยด่างเก๋ๆ สวยๆ ไปๆ มาๆ เขาเลิกฮิตก็ซัดลงห้วยเลยทุกคนเออ แบบถอนจากถางแล้วก็โยนลงไปอัน เตอ เราไม่คิดว่ามันจะห่อ แลตา ขึ้นเป็นกอเลยทีนี้ แบบถอนจากถางแล้วก็ลิวลงห้วยนี่ มันดันขึ้นฮาม แลที่ของที่ไม่เข้าวันละขึ้นดีนักหนา ที่หั้นแหละขึ้นเป็นกอ รกที่ห้วยหน้าเลิน ต่อมาก็มาเด็ดดีปลีแม่ผัว เฮ้ ว่าเช้านี้แม่ผัวไม่อยู่ เด็ดตกเลยเตอ รอไร ไม่ต้องใช้กรรไกร แล้วมันจัดดกนี่แม่เฮ้ย แลแล้วก็อย่าไปฟ้องแม่ผัวเรานั่นว่าเราเด็ดตกไม่ใช้กรรไกร อุตส่าห์เด็ดแบบวังๆ ไม่ให้กิ่งมันหักนั้น แล้วอวบสวยนี่เตอแล เดี๋ยวเด็ดทีน้ำชุบพอ เด็ดมะแรงเสี่ยงยอดหักได้ลักหยบกันลาว <laughs> เต้านี้น่าว่าพอแล้วแหละทุกคนเหอ วันนี้เราอีตำน้ำชุบหยำใส่กุ้งสด น้ำชุบหยำของเราที่อีเตรียมก็จะต้องมีเคย เคยเดี๋ยวเราอีเอาไปจีไฟหน่อยๆ ก่อน หรอยดีปลี หรอยวอม แล้วก็มีส้มนาว แล้วเราก็จะทอดลูกปลาขาวกันทุกคนเหอ ปลาขาวเราได้ตั้งแต่วันฝนตกวันก่อนนั้น เราตำใส่ตู้เย็นไว้ มื้อนี้น่าว่าหรอยแน่นอน ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราอีเอากุ้งลงไปลวกก่อน อันนี้เราผ่าหลังเอาขี้มันออกแล้วนะทุกคนเหอ ถึงกุ้งอันลวกเดี๋ยวใจก็สุกแล้ว กุ้งตั้งไว้ให้เย็นแล้วค่อยเปาะเปลือก เดี๋ยวเรามาทอดปลากันก่อนเลย ใส่รสดีสักขีด ใส่เกลือสักขีด แล้วก็ยำๆ ให้มันเข้ากัน ตั้งท่าใส่มัน พอมันร้อนก็ใส่ปลาลงไปเลย อายละชุดอีตายนี่ ตั้งไว้พันนี้แหละ รอให้มันกรอบ พอกุ้งหายร้อนแล้วเราก็มาเปาะเปลือก แล้วก็คีบให้เป็นชิ้นเอียดๆ คีบกับกรรไกรนี่แหละทุกคนเหอ ให้ดี ขี้คร้านหั่นบนด้านเฉียง แล้วก็อย่าใส่มากแรงเพราะกุ้งมันแพง ตอนคีบเราลักชิมไปสองสามตัว ชิมแล้วว่ากุ้งมันสดไหม <laughs> แล้วก็เราอีใส่ส้มนาวพันนี้ เราเอาเยื่อส้มนาวกัน ลิดเปลือกมันออก แล้วก็มาแควกเอาแต่เยื่อ แควกเอาแต่เยื่อนะทุกคนเหอ ไม่เอาเน็ดมัน เราว่าใส่เยื่อส้มนาวพันนี้มันหรอยแล้วทุกคนเหอ เวลาเคี้ยวมันหอม ขออนุญาตใส่แป้งหวานสักปลายช้อน แล้วก็น้ำตาลสักขีด แล้วก็ใส่เคยจี แล้วก็ทุกอย่างที่เราเตรียมไว้ลงไปเลย ทำให้ๆ นี่ทุกคนเหอ ใช่มีไอ้ไรยุ่งยาก แล้วก็ใส่น้ำที่เราต้มกุ้งและเดี๋ยวลงไป ใส่หิดเดียวนะทุกคนเหอ อย่าใส่มากแรง แต่แลแล้วสาว่าเราใส่มากแรงนี่ <laughs> ไม่ปรือ ทำเองกินเอง แล้วก็ยำเคยให้มันแตกก่อน อย่าให้มันเป็นก้อน แล้วก็ยำทุกอย่างให้เข้ากัน นี่เสร็จแล้วน้ำชุบหยำกุ้งสดของเรา แล้วก็ลูกปลาขาวทอด ผักของเราก็มีหน่อเหลียง แล้วก็บวบฮูลวก ลูกเขือ แล้วก็ลูกกล้วยเถื่อน มาค่ะ กินข้าวกันทุกคนเหอ อยากมาหลายวันแล้วนี่น้ำชุบหยำมัน แต่ว่าขี้คร้านทำ วันก่อนมีคนบอกว่าทำน้ำชุบหยำใส่หัวเท่ให้แลที แค่เอาหัวเท่ไปตั้งไฟเคี่ยวให้สุก แล้วก็มาใส่แทนน้ำต้มกุ้ง เราก็จะได้น้ำชุบหยำหัวเท่แล้วทุกคนเหอ แต่เราจะไม่ใส่ส้มนาว เราจะใส่ส้มขามแทน ส้มขามก็คือมะขามเปียกนั้น ไอ้จ้าทุกคนเหอ มื้อนี้หรอยอย่างแรง น้ำชุบกับลูกปลาทอดนี่มันเข้ากันนี่ หรอยนัดหรอยได้แรงออก ลูกปลาทอดกินกับข้าวเปล่าๆ ก็หรอย กินข้าวกันแล้วไหมอะ อย่านั่งน้ำลายย้อยกันลาวนั่น ถ้าเหนื่อยก็ยกขึ้นไปทิ่มน้ำชุบสักครกตะ เดี๋ยวเหนื่อยจนนอนไม่หลับโทษเราหลาวยั่วน้ำลาย นี่ลูกกล้วยเถื่อน ผักขึ้นเองตามธรรมชาติ เหนาะกับแกงไอ้ไรก็หรอย เหนาะกับแกงพริกแกงส้มก็เข้ากัน ลูกกล้วยเถื่อนผักเหนาะบ้านๆ แต่ปลอดสารพิษแน่นอน ถ้ากินน้ำชุบกับผักเหนาะนี่ต้องนึกถึงพี่จอยกินหรอย เห็นแกกินน้ำชุบกับผักแล้วน้ำลายย้อยนี่ ถ้าเบื่อกับข้าวไม่รู้อีทำไอ้ไรกินดี ก็ทำน้ำชุบแลเธอเหอะ เบอทำทีไรหรอยทุกที น้ำชุบกับหมูทอดหรือน้ำชุบกับปลาทอด หรือว่าน้ำชุบกินกับผักเฉยๆ ก็หรอยนี่เธอ เฮ้ แล้วว่าโชคดีไม่แพ้ท้องเลย กินได้ทุกสิ่งนี่ แล้วว่าเหนื่อยทั้งวันอยากมั่วเม็ดนี่ มีอาการแพ้ท้องอาการเดียวก็คือขี้คร้าน ขี้คร้านหรือว่าขี้เกียจนั้น แต่เรื่องกินไม่พรือกินมากกว่าเดิม ปีนี้ว่าอีลดความอ้วนสักอิดเปล่า กินพุงไปลุ่งคอนเลยทีนี้ อาย มันหรอยนัดทุกคนเหอมื้อนี้ พอกินข้าวเอมก็ต่อด้วยผลไม้ ที่จริงแล้วก็ไม่ค่อยอยากเท่าใดนี่ เห็นเขาว่ากินเรียนแล้วผิวลูกอีสวยก็เลยแค่นกิน แค่นๆ กินไปพันนั้นแหละทุกคนเหอ เพื่อตัวนุ้ยในพุง <laughs> แล้วนี่แลเน็ดมันตา เน็ดลีบเท่าแถด เนื้อมาก เปลือกบาง หน่วยนี้ 2 โลครึ่ง 300 เป็นเรียนหมอนทองที่เขาปลูกตามบ้านแล้วก็สั่งจองเขาไว้ แค่นกินได้สี่ยุมเติบๆ ทุกคนเหอ ว่าเนื้อมันหรอยนัด พอหว่านเช้าก็ไปรับลูกหลบมาจากโรงเรียน แล้วก็มาแวะซื้อไส้กรอกร้านนี้ทุกคนเหอ กินหรอย ใครอยู่เหนือคลองไม่เคยชิมไส้กรอกร้านนี้ถือว่าพลาดนัด พ่อค้าบอกว่าต้องย่างไฟอ่อนๆ ถ้าย่างไฟแรงเดี๋ยวมันแตะไม่สวย แล้วก็มันจะเกรียมข้างนอกนุ่มข้างใน ไส้กรอกของเขาไม่ใช่มีแต่ข้าวนะเธอ มีวุ้นเส้นกับหมูสับผสมอยู่กัน คือหรอยอย่างแรงเจ้านี้นั้น ลองไปชิมแลตา เขาขายอยู่หน้าเซเว่นตรงไฟแดงเหนือคลองเขาพนมนั้น ก่อนถึงโรงเรียนโชคชัย พอตี 4 หว่านเย็นเขาก็ตั้งร้านแล้ว รู้สึกว่าเขาจะหยุดวันอาทิตย์ แลนี่เธอ น่ากินอย่างแรง ลูกสาวเราชอบกินนัดกับไส้กรอกร้านนี้นั้น เขาขายบนสามล้อเล็กๆ แต่ว่าสะอาด การันตีความหรอยทุกคนเหอ ด้วยความหรอยของร้านนี้ลูกค้าประจำเขามากนัด ไส้กรอกอีสานของเขาหน่วย 2 บาท กินหรอยสมราคา ลองชิมแลตา หรอยจริงเถอะ ไม่เท็จ พอหลบเพลินเดี๋ยวเราอีพาไปแลแม่วัว คุณสามีทำฤทธิ์อีซื้อนี่ แม่วัวมีลูกติดหนึ่งตัว แล้วก็หน้าว่ามุงอยู่ในพุงอีกหนึ่งตัว คือมันค่อนข้างจะแหนั้น มันแหนเถอะ คือมันประมาณว่ามันไม่คุ้นคนนั้น เลยเอาน้ำเกลือใส่ขวดมาล่อให้มันกิน มันอีได้คุ้นคน ชอบแลวัวกับน้ำเกลือนั้น ถึงนางทำฤทธิ์อีซื้อ ไม่ใช่ทำฤทธิ์กับเรานะ ทำฤทธิ์กับแม่ผัวนู เดือดร้อนตังในเป้าแม่ผัว ไม่ใช่ตังในเป้าเรา